โหย เรื่องนี้ผมได้เห็นเลือดชินจังด้วยอะถือว่าแบบเดือดสุดๆเลยนะ พี่หมีรีวิว ชินจังเดอะมูฟวี่ตอนไดอารี่เพื่อนรักไดโนเสาร์ของพวกเรา ชินจังภาคนี้นะครับ ถือว่าเป็น
The Movie ลำดับที่ 32 ของซีรีส์นี้แล้วนะ
ที่กลับมาพร้อมกับความหวังในการฟื้นคืนเสน่ห์ของซีรีส์นี้ หลังจากที่ภาคก่อนหน้าอย่างตอนซุปเปอร์พลังจิตซูชิเหินเวหา ผมว่ามันขาดเสน่ห์ของความเป็นชินจังไป เพราะว่าด้วยความที่มันทำเป็นภาพยนตร์ 3D ด้วยนะ แต่พอมาภาคนี้ได้กลับมาสู่ต้นตำรับของชินจังก็คือ 2D นะ ตัวหนังภาคนี้นะครับก็มีธีมหลักเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะ ที่ไม่เพียงจะดึงดูดใจสำหรับเด็กๆนะครับ แต่ยังน่าสนใจสำหรับผู้ใหญ่ที่เติบโตมากับยุค จูราสสิกพาร์คด้วยเช่นกัน ทีมผู้สร้างได้เลือกนำเสนอไดโนเสาร์ในรูปแบบที่สอดคล้องกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การทำให้ไดโนเสาร์ในเรื่องนี้มีขนนะครับ ซึ่งเป็นการฟื้นฟูภาพลักษณ์ใหม่ที่แม่นยำมากขึ้นกว่าภาพยนตร์ไดโนเสาร์ในอดีตนะฮะ ความใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้มันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและก็เสน่ห์ให้กับตัวหนังนะ ขณะเดียวกันนะครับ หนังมันยังสร้างความเพลิดเพลินให้กับคนดูที่เป็นเด็ก ซึ่งมักจะมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับไดโนเสาร์ในแบบยุคปัจจุบันนะ แม้ว่าจริงๆผมอาจจะไม่ค่อยชินนะกับการที่ต้องมา เห็นไดโนเสาร์มันแบบมีขนนะมันก็แปลกๆสำหรับคนที่โตมากับยุคจูราสสิกพาร์คอย่างผมนะ นอกจากการออกแบบที่น่าประทับใจแล้วนะครับ การเล่าเรื่องก็น่าติดตามเช่นกันนะฮะ ชินโนสุเกะและเพื่อนๆเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และก็มุกตลกต่างๆที่มอบให้กับคนดูเหมือนเคยนะครับ การพัฒนาตัวละครนะครับได้รับการดำเนินการเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะตัวละครอย่างชินโนสุเกะกับนานะนะฮะไดโนเสาร์ที่แบบได้มาเป็นเพื่อนใหม่ในกลุ่มแก๊งของเขานะครับและนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับในซีรีส์นี้นะที่เจ้าขาวอย่างชิโร่เนี่ยมีบทบาทค่อนข้างจะเด่นเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ การเลือกเส้นทางในตอนจบอาจจะขัดใจผมอยู่บ้างนะ เพราะว่าการตัดสินใจแบบนี้มันไม่เพียงแต่ทำให้เรื่องราวมันสูญเสียความหนักแน่นนะแต่ยังสร้างความรู้สึกไม่ค่อยสมเหตุสมผลในเนื้อเรื่องเลย แม้ว่ามันอาจจะสร้างอารมณ์ซาบซึ้งให้กับคนดูได้นะ แต่มันกลับทำลายการปิดฉากที่สมบูรณ์ของหนังไป ด้วยการบังคับผู้ชมจนเกินไปนะ ให้เจอกับสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะ นอกจากนี้นะครับ แม้ว่าเนื้อเรื่องจะพยายามนำเสนอการคารวะต่อหนังอย่างจูราสสิกพาร์คนะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจหลักในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แต่การเลือกที่จะเล่นกับความรู้สึกและความคาดหวังของผู้ชม ด้วยฉากจบที่ง่ายเกินไปก็ทำให้หนังขาดความประทับใจใน เชิงอารมณ์นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าผู้ชมบางคนเนี่ยอาจคาดหวังถึงการจบที่มีความหวัง หรือการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์มากกว่านี้นะ แต่ก็ดูเฮฮาป่าช้าแตกดีนะครับ ถ้าแบบไม่ได้สนตรรกะในโลกของความเป็นจริงมากนักนะ แล้วก็การใช้ฉากที่เกิดขึ้นในสถานที่จริงอย่างโตเกียวย่านชิบูย่าเนี่ย ซึ่งมีไดโนเสาร์ออกมาอาละวาดเนี่ย มันทำให้เรื่องราวมีความเป็นเอกลักษณ์ และก็ดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะ โดยรวมแล้วนะครับกับชินจังเดอะมูฟวี่ตอนไดอารี่เพื่อนรักไดโนเสาร์ของพวกเราเนี่ย ผมให้ไปที่ 7 เต็ม 10 นะ เพราะหนังเนี่ยมันสามารถดึงดูดแฟนๆ ได้เป็นอย่างดีนะ แม้ว่ามันจะมีข้อบกพร่องในการเล่าเรื่อง แล้วก็การพัฒนาตัวละครในตอนจบอยู่บ้าง แต่หนังก็ยังเป็นตัวเลือกที่สนุกนะครับ และก็น่าตื่นเต้นที่สามารถพาครอบครัวไปดูได้แบบไม่มีพิษมีภัย แม้ว่าหนังเรื่องนี้มันจะเทียบไม่ได้กับชินจังที่เคยทำผมน้ำตาไหลมาแล้วอะอย่างศึกยอดคุณพ่อโรบอทเนี่ยอันนั้นคือ the best จริงๆ และสำหรับใครที่ไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วนะครับ รู้สึกเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม และสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับพี่หมีรีวิว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
恐竜の未来は世界が羨む。